Six Duck Presents Lithium X สองพันสี่สิบแปด ในปี สองพันสี่สิบแปด แสงแดดจากดวงอาทิตย์เกิดเป็นพิษต่อมนุษย์โลกทำให้ทุกคนต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตด้วยการนอนหลับในตอนกลางวันและออกมาใช้ชีวิตปกติในตอนกลางคืนส่วนตอนกลางวันจะใช้ร่างโคลนของตัวเองที่มีกระบวนการต่อต้านแสงแดดเป็นคนทำงานแทนให้และในปัจจุบันสังคมมนุษย์จะติดต่อกันผ่านทางเครื่อง วี อาร์ พร้อมกับมีร่างอวตารอยู่ในนั้นเพื่อดื่มด่ำกับความสุขในโลกของเมตาเวิร์ส อดัมเบิร์ดเขาทำงานให้กับเทคโบเกอร์บริษัทเทคโนโลยีชื่อดังที่ผลิต วี อาร์ จำหน่ายกับผู้คนทั่วโลกอดัมแต่งงานแล้วกับลีน่าและเขามีลูกชายสามคนแต่ตอนนี้อดัมกับลีน่าพวกเขามีปัญหากันอย่างรุนแรงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจแยกกันอยู่ อดัมได้เข้ามาหาดร.ลีดเพื่อสอบถามผลร่างโคลนของเขาที่ได้ลงทะเบียนไว้ซึ่งผลก็ออกมาว่าร่างโคลนของเขานั้นอยู่ในระดับพรีเมียมสามซึ่งเป็นระดับรุ่นล่าสุดที่ทางรัฐบาลได้สร้างขึ้นมาและเขาก็ยังรู้ตัวอีกว่าตัวเขานั้นใกล้จะตายแล้วจากภาวะหัวใจล้มเหลวทำให้อดัมรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากและต้องการวางแผนให้กับครอบครัวพร้อมกับช่วยให้เทคโบเกอร์สามารถยังดำเนินกิจการต่อไปได้ดร.ลีดมั่นใจว่าร่างโคลนของอดัมจะดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีอดัมเลยถามว่าคุณก็เป็นร่างโคลนใช่หรือเปล่าเพราะเขาสงสัยว่าทำไมเธอถึงสามารถโดนแดดได้ดร.ลีดบอกว่ามันเป็นการตัดแต่งเม็ดสีภายในเลือดซึ่งมีอยู่ในระดับพรีเมียมสามเช่นเดียวกันจากนั้นเธอก็ได้นัดกับนักบำบัดให้กับอดัมเพราะเขายังกังวลในเรื่องของครอบครัวหลังจากที่เขาจะตายจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อมาถึงบ้านอดัมได้ติดต่อไปหาลีน่าเพื่อบอกว่าเขากำลังจะตายและต้องการจะเจอลูกและเธออีกครั้งแต่ดูเหมือนลีน่าจะไม่สนใจและต้องการให้อดัมเซ็นใบหย่าทำให้อดัมถึงกับหัวร้อนและวางสายไป เช้าวันถัดมาอดัมใส่ชุดป้องกันแสงแดดที่มีชื่อว่า Hazmat Suit เพื่อออกไปทำงานตามปกติระหว่างนั้นดีเจในวิทยุได้แจ้งว่าพิษจากแสงอาทิตย์จะตกลงในเวลา แปดนาฬิกาห้านาทีและขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับลิเธียม X การที่อดัมท้าแดดพิษออกมาทำงานก็เพราะว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยตัดสินใจออกมาทำงานในตอนกลางวันและนอนในเวลากลางคืนแต่นั้นอาจจะเป็นเพราะทางบริษัทจ้างมาด้วยส่วนลิเธียม X ก็เหมือนเป็นยากล่อมประสาทชนิดหนึ่งที่จะให้มนุษย์ได้ดื่มด่ำกับโลกของ วี อาร์ เมื่อมาถึงที่ทำงานตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในบริษัทเลยและตอนนั้นเองได้มีร่างโคลนของแม่บ้านเดินออกมาจากห้องทำงานเธอทำงานโดยไม่กลัวแสงแดดแต่อย่างใดอดัมเห็นเลยทักทายเธอไปเธอกลับหันมายิ้มให้แต่ก็ไม่ใช่รอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจเหมือนกับเป็นกระบวนการตอบโต้ซะมากกว่าก่อนที่เธอจะหันไปทำงานตามปกติส่วนอดัมก็รีบมาเข้าห้องประชุม ภายในห้องประชุมทั้งหมดประชุมกันผ่านทาง วี อาร์ มีเพียงอดัมคนเดียวที่นั่งอยู่ภายในห้องนี้ อดัมเรียกร้องขอให้บอร์ดบริหารยกเลิกการผลิตเครื่อง วี อาร์ และหันมาทุ่มเทให้กับชิปที่จะสามารถควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้หมดและจะทำให้บริษัทมีรายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครฟังเขาเลยอดัมเลยโมโหเป็นอย่างมากเขาโวยวายใส่ทุกคนว่าประชุมก็มาจากที่อื่นมีเวลาไปจู๋จี๋กับแฟนสาวแต่ตัวของเขาต้องมาอยู่ที่บริษัทต้องคอยมาเป็นหูเป็นตาให้ หลังจากประชุมเสร็จอดัมเดินทางมาหาดรเมเปิลซึ่งเป็นคนที่ดรลีนัดไว้ให้เมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบและพบว่าการนัดหมายจริงจึงให้อดัมถอดที่คลุมหัวออกแล้วสแกนม่านตากับสแกนลายนิ้วมือพร้อมกับให้เขาเข้าไปอีกห้องหนึ่งก็จะฉายแสงมาที่อดัมเพื่อตรวจหาสิ่งผิดปกติแต่ก็ไม่เจออะไร อดัมได้เข้ามาพบกับดรเมเปิลซึ่งเธอรู้ว่าอดัมมีเรื่องคับอกคับใจ อดัมได้ระบายอารมณ์ออกมาว่าผมกำลังจะตายและต้องตื่นไปทำงานทุกวันต้องเจอกับแสงแดดที่เป็นพิษต้องไปที่ออฟฟิศที่ไม่มีใครอยู่นอกจากมนุษย์โคลนดรเมเปิลถามต่อว่าคุณมีอะไรกับมนุษย์โคลนหรือเปล่าพวกเราไม่ใช่หุ่นยนต์พวกเราถูกสร้างมาอย่างถูกต้องตามชีววิทยาอดัมสวนกลับว่าแต่พวกคุณไม่สามารถแสดงอารมณ์เหมือนคนปกติได้พร้อมกับย้ำว่าคนปกติทุกคนกลัวความตายและมีบางสิ่งหายไปเมื่อผมมองเข้าไปในตาของพวกคุณผมรู้สึกว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าเหมือนกับคอมพิวเตอร์ดรเมเปิลสวนกลับว่าคุณอยากให้ฉันพิสูจน์ใช่หรือเปล่าก่อนที่บทสนทนาจะจบลงไป หลังจากที่อดัมคุยกับดรเมเปิลเสร็จเขาได้เข้ามาหาลีน่าที่บ้านของเธอลีน่าไม่พอใจที่เห็นอดัมอยู่ที่นี่และขอให้เขากลับไปก่อนเธอจะแจ้งตำรวจแต่อดัมขอร้องเพราะอยากจะคุยด้วยเธอเลยยอมใจอ่อนออกมาคุยกับเขาอดัมบอกว่าเขากำลังจะตายแต่ก็ห่วงว่าหลังจากนั้นใครจะหาเงินมาจ่ายเรื่องต่างๆภายในบ้านซึ่งแผนการของเขาก็คือต้องการให้บริษัทสร้างชิปขึ้นมาแทน วี อาร์ แต่ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงฝ่ายบริหารก็ไม่ยอมฟังเขาเลยหากเป็นแบบนี้บริษัทก็จะไปไม่รอดและเขาก็อาจจะตกงานได้ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อเงินประกันที่จะได้รับมาด้วยทุกสิ่งที่เขาทำก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวลีน่าได้ยินตอนแรกก็คิดว่าอดัมจะเล่นตุกติกเพราะเธอต้องการจะเอาเงินประกันหลังจากที่อดัมนั้นตายไปแล้วมาใช้จ่ายพร้อมกับรายได้ที่จะได้มาจากร่างโคลนแต่หลังจากได้ยินว่าอดัมทำเพื่อลูกและครอบครัวเธอเลยเย็นลงและถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณอดัมบอกว่าเขาเป็นโรคหัวใจและมันอาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ตลอดเวลาลีน่าไม่อยากให้อดัมตายอย่างคนขี้แพ้เธอเลยขอให้อดัมหาทางออกให้ดีที่สุดพร้อมบอกให้เขากินยาลิเธียมเอกซะ วันถัดมาอดัมเดินทางมาบริษัทตามปกติจากนั้นเขาได้ติดต่อไปหาเจอรี่ฟิชเชอร์แต่ภาพที่ปรากฏใน วี อาร์ กลับเป็นบ้านพักคนชราอดัมเลยขอฝากข้อความถึงโดนัลด์สไตล์เนื้อความว่าเขารู้ว่าโดนัลด์สไตล์มีชิปฝังอยู่ที่หัวไหล่ข้างขวาและเขาอยากจะช่วยเอามันออกให้ อดัมกลับมาที่บ้านและเข้าสู่โลกของ วี อาร์ ภาพปรากฏที่ชายทะเลพร้อมหญิงสาวที่ชื่อว่ามาเรีย เธอคนนี้คือแฟนของอดัมที่อยู่ในโลกเสมือนจริงหรือโลกเมตาเวิร์ส มาเรียบอกอดัมว่าเธอรักเขา รักทุกอย่างที่มี รักในเวลาที่อดัมมองเธอ และคงไม่มีใครมองเธอแบบนี้อีกแล้ว อดัมสงสัยว่าทำไมมาเรียที่เป็นแค่โปรแกรมถึงรู้จักกับความรัก ตัวมาเรียเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน อดัมพยายามอธิบายว่ามาเรียเป็นมากกว่านั้นได้ เป็นมากกว่าเทพนิยายของเขา และจังหวะนั้นเอง มาเรียได้ยื่นมือมาที่หน้าของอดัม ซึ่งในชีวิตจริงก็มีมือปริศนามาบีบปากของอดัมเอาไว้ เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา และเป็นชายผิวดำที่เอาปืนจ่อเขาไว้ อดัมตกใจถามว่าคุณเป็นใคร ก็จะรู้ว่านี่คือชายที่เขากำลังตามหาอยู่ นั่นก็คือโดนัลด์สไตล์ เขาบอกว่า สิบห้า ปีที่ต้องใช้ชีวิตหลีกหนีจากแสงสว่าง แต่วันหนึ่งกลับได้รับการติดต่อจากอดัมเบิร์ด คุณหาผมเจอได้ยังไง และรู้เรื่องชิปได้ยังไง อดัมบอกโดนัลด์ว่าไม่ต้องเอาปืนจ่อผมหรอก อีกไม่นานผมก็ตายแล้ว เขาเลยบอกให้อดัมแต่งตัว และออกไปคุยกันที่ห้องนั่งเล่น เมื่ออยู่ในห้องนั่งเล่น อดัมบอกว่าคุณเป็นคนสร้างชิปขึ้นมา ผมไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงซ่อนไว้ที่บ้านพักคนชรา ทำให้โดนัลด์เข้าใจผิด คิดว่าอดัมเป็นคนของรัฐบาล อดัมเลยยืนยันว่าเขาไม่ใช่ เขาต้องการจะช่วยบริษัท และช่วยเหลือครอบครัวเขา ซึ่งไม่มีใครบอกเขาว่าโดนัลด์เป็นคนสร้างชิปขึ้นมา แต่เขารู้ว่าโดนัลด์จะช่วยเขาได้ ย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่อดัมกับลีน่ายังไม่ทะเลาะกัน ทั้งสองคนเดินทางมาที่หน่วยงานของรัฐ ที่ดูแลในเรื่องของการโคลนนิ่งมนุษย์ และได้เจอกับเจ้าหน้าที่เดนนิสไลอัน เดนนิสยินดีกับครอบครัวของอดัมที่มีลูกถึงสามคน เพราะในช่วง สองถึงสาม ทศวรรษที่ผ่านมานั้น ต้องเจอกับภาวะประชากรลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะผู้คนไม่อยากจะแต่งงาน หรืออยากจะมีอะไรกัน อดัมบอกว่าเขารู้สึกดีที่ได้เป็นพ่อของเด็กทั้งสามคน และมันทำให้มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เดนิสดีใจที่ได้ยินพร้อมบอกว่า เขาเชื่อว่าไม่มีอะไรมาทดแทนการสัมผัสที่แท้จริงได้ ก่อนที่จะยื่นมือมาจับมือของอดัมและลีน่า และบอกว่าร่างกายของมนุษย์มีความอบอุ่นมาก ก็จะบอกว่าทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ได้พยายามหาแนวทาง ในการปกป้องลูกหลานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งโครงการพรีเมียมสาม เป็นโครงการมนุษย์โคลนล่าสุด ที่ถูกออกแบบโดยหัวหน้าวิศวกรรมพันธุศาสตร์ และสามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในบางส่วนเพียงเล็กน้อย ลีน่าถามเดนิสว่าพรีเมียมสามมีหลักการทำงานยังไง เดนิสไม่บอกเธอ แต่บอกให้ทั้งสองคนลงทะเบียนในการสร้างมนุษย์โคลนตัวแทนขึ้นมา ในกรณีที่ทั้งคู่เสียชีวิตลงไป ซึ่งอดัมและลีน่าก็ลงทะเบียนเรียบร้อย พร้อมกับที่อยู่ในกรณีฉุกเฉินตามที่เดนิสได้ขอ ซึ่งที่อยู่ฉุกเฉินในการส่งร่างโคลนไปนั้นก็คือบ้านอีกหลังของพวกเขา จากนั้นอดัมได้ถามเดนิสว่าหัวหน้าพันธุกรรมใช่โดนัลด์สไตน์หรือเปล่า เดนิสตอบว่าใช่ จากนั้นลีน่ากับอดัมก็นั่งคุยกัน อดัมไม่เชื่อว่าพรีเมียมสามจะเป็นทางออกที่ดี พวกเขาพูดว่ามันจะมีการเพิ่มเติมเล็กน้อย แต่ลีน่ากลับบอกว่ามันน่าสนใจ มันทำให้จินตนาการถึงคุณในตอนที่ดีที่สุด หลังจากวันนั้นอดัมเลิกงานเสร็จก็กลับมาที่บ้านเมื่อเปิดประตูดูลูกชายทั้งสามคนคนแรกเน็ตกินซีเรียลพร้อมกับเล่น วี อาร์ โจชัวเล่นเกมเทนนิสเคนนี่เล่นเกม shooting พร้อมกับใช้คำพูดที่หยาบคายจากนั้นเขาเดินมาดูลีน่าที่กำลังดื่มด่ำกับ วี อาร์ ในโลกเสมือนจริงว่าอยู่ที่ริมทะเลอดัมเลยเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเอาตุ๊กตาหุ่นยนต์และเครื่อง วี อาร์ ออกมาก่อนที่เขาจะมีอะไรกับตุ๊กตาหุ่นยนต์ที่เชื่อมต่อกับหญิงสาวในโลกของ วี อาร์ แต่ตอนนั้นลีน่าเดินมาเห็นเข้าพอดีจนเธอตกใจและรีบวิ่งหนีไปเธอออกมาที่ห้องนอนลีน่าไม่พอใจอย่างมากกับสิ่งที่อดัมทำทุกคนกำลังมีความสุขอยู่กับโลกของ วี อาร์ แต่แล้วลูกๆของพวกเขากลับต้องมาได้ยินว่าพ่อของเขามีอะไรกับตุ๊กตาเหมือนกับสัตว์ตอนนั้นความคิดของลีน่าเตลิดไปไกลถึงขั้นว่าอดัมมีคนอื่นและแอบแชทกับคนอื่นอยู่อดัมบอกว่าไม่ใช่อย่างที่เธอคิดลีน่าถามว่าสิ่งที่คุณทำมันคืออะไรอดัมบอกว่ามันเป็นแค่ตัวแทนเธอเป็นแค่สิ่งสมมุติลีน่าเลยยื่นคำขาดว่าหากอดัมต้องการอยู่กับเธอให้ลบผู้หญิงในโลก วี อาร์ ออกไปซะแต่อดัมบอกว่าเขาทำไม่ได้และไม่อยากให้ลีน่าทำลายความเชื่อมั่นของเขากับมาเรียเมื่อลีน่ารู้ว่าหญิงสาวในโลกของ วี อาร์ ที่สามีแอบปันใจชื่อว่ามาเรียเธอก็แสดงอาการรังเกียจออกมาทันทีและบอกว่าไม่อยากได้ยินชื่อนี้อีกจากนั้นลีน่าได้มาบอกกับลูกๆทั้งสามคนว่าอดัมต้องไปทำงานที่อื่นกับบริษัทและอาจจะไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกหลายวันซึ่งก็ยังบอกไม่ได้ว่าจะกลับมาหรือเปล่าก่อนที่จะบอกกับลูกๆว่าแท้จริงแล้วอดัมมีผู้หญิงอื่นอดัมพยายามแก้ตัวกับลูกๆว่าไม่ใช่และอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลีน่าที่จะหยุดลงโดยการเอาเรื่องเพื่อนในโลกของ วี อาร์ มาอธิบายแต่ไม่ว่ายังไงลีน่าก็พยายามจะขัดเสมอและบอกว่าอดัมอยากจะไปใช้ชีวิตเพียงคนเดียวโดยไม่มีพวกเราก่อนที่เธอจะขอให้อดัมออกจากบ้านไป กลับมาในปัจจุบันอดัมบอกโดนัลว่าคุณคิดค้นพรีเมียมสามขึ้นมาและผู้คนเรียกคุณว่าบิดาแห่งมนุษย์โคลนแต่โดนัลยังถามคำถามเดิมว่าคุณหาผมเจอได้ยังไงอดัมบอกว่าแฮกข้อมูลจากคลินิกทำฟันซึ่งเจอรี่ฟิชเชอร์กับโดนัลด์สไตน์มีฟันผุอยู่ที่เดียวกันและรักษาโดยคุณหมอคนเดียวกันนั่นเลยทำให้ผมหาคุณเจอก่อนที่ทั้งคู่จะหลุดขำกันออกมาทำให้บรรยากาศสนทนาเริ่มดีขึ้นโดนัลด์ถามว่าเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวข้องอะไรกับผมอดัมบอกว่าร่างโคลนไม่โดนเผาเมื่อเจอแสงแดดก่อนจะย้อนไปถึงคำพูดของดรลีในตอนต้นเรื่องว่าการตัดแต่งเม็ดเลือดในข้อมูลมีบอกเกี่ยวกับการเพิ่มศักยภาพให้สูงสุดสิ่งทั้งหมดมนุษย์สามารถเรียนรู้ได้แต่ร่างโคลนไม่สามารถเรียนรู้ได้แต่มันกลับทำได้ซะงั้นเช่นการเพิ่มสีเม็ดเลือดโดนัลด์สวนว่าคุณคิดว่าผมเอาชิปใส่เข้าไปใช่หรือเปล่าและโดนัลด์เริ่มเล่าอีกว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นตอนที่เขาเป็นทหารและสร้างแขนขาเทียมและอวัยวะเทียมทำให้ไม่มีทหารได้รับบาดเจ็บแต่หลังจากนั้นรังสีความร้อนขนาดใหญ่ได้เข้ามาทำให้คนที่ทำงานตอนกลางวันเกิดความสิ้นหวังและก็มีคนตายรัฐบาลเลยให้ภารกิจในการคืนชีพคนตายเหล่านั้นนั่นก็คือร่างโคลนพวกเขาต้องการคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างที่จะทำงานภายใต้แสงอาทิตย์ที่เป็นพิษ เวลาผ่านไปทั้งสองคนเริ่มคุยกันถูกคออดัมเล่าถึงปัญหาของคนที่บ้านให้โดนัลฟังบอกว่าลีน่าหาทนายและไม่ให้ผมเจอกับลูกโดนัลบอกทันทีว่ามันหนักมากกับปัญหาเหล่านั้นพร้อมกับสรุปว่าอดัมต้องการชิปเพื่อไปกอบกู้บริษัทและเพื่อการันตีว่าหลังจากที่เขาตายไปแล้วร่างโคลนพรีเมียมสามจะเข้ามาทดแทนเขาในครอบครัวจะมีเงินไว้ใช้จ่ายโดยไม่ต้องลำบากแต่โดนัลยังรู้อีกว่าอดัมไม่ต้องการเจอเขาเพราะต้องการชิปแต่ต้องการให้เขาช่วยสร้างอวัยวะเทียมขึ้นมานั่นก็คือหัวใจเทียมซึ่งเขาสามารถทำได้อดัมได้ยินก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาโดนัลบอกว่าสิ่งที่อดัมต้องการคือความรักในโลกของ วี อาร์ ที่อยากให้มีในโลกของความจริงซึ่งโดนัลก็อยากจะทำแบบเดียวกันเขาเลยตัดสินใจจะช่วยให้มาเรียมีชีวิตจริงๆโดยใช้ข้อมูลจากทางรัฐบาลอีกนิดหน่อยจากนั้นโดนัลได้ขอตัวกลับไปก่อนทิ้งให้อดัมนั่งอยู่คนเดียวพร้อมกับภาพของมาเรียในหัวก่อนที่เขาจะลุกขึ้นมาดื่มเหล้าและเห็นว่าโดนัลทิ้งปืนเอาไว้เขารีบเอาผ้ามาจับแล้วก็โยนเข้าไปในลิ้นชักทันที อดัมกลับมานอนที่โซฟาโดยไม่ทันสังเกตว่าดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นและแสงแดดได้ส่องมาที่แขนของเขาเมื่ออดัมรู้สึกตัวเขาก็รีบลุกมาปิดม่านทันทีแล้วเอายามาทาแขนที่ไหม้เพราะโดนแสงแดดก่อนที่เขาจะหลับไปจนถึงช่วงเย็นบริษัทได้โทรเข้ามาเขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้เข้าบริษัทเพราะรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื่องจากมีนัดสำคัญเมื่อคืนนี้ก็จะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมผมสบายดีอดัมกลับมานอนจนถึงช่วงดึกเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงกริ่งหน้าบ้านเมื่อเปิดประตูออกมาก็ต้องแปลกใจเพราะคนที่มาหาเขาคือลีน่าภรรยาที่เขารักนั่นเองอดัมพาลีน่าเข้ามาในบ้านลีน่าสารภาพว่าเธอเป็นห่วงอดัมและตอนนี้เธออยากให้อดัมได้ใช้ชีวิตแบบปกติโดยแผนการของเธอก็คือขอให้สามีของเจนนี่สร้างตัวตนของอดัมขึ้นมาใหม่พร้อมกับเปลี่ยนรหัสเข้า วี อาร์ เปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่หมดโดยเปลี่ยนชื่อเป็นริชาร์ดเบอร์เบตซึ่งมันเป็นทางออกที่ดีที่จะรักษาบริษัทของอดัมไว้และช่วยครอบครัวของเราไปในตัวโดยเธอบอกว่าได้แจ้งไปยังบริษัทแล้วว่าอดัมเสียชีวิตเนื่องจากเขาเล่นยาเกินขนาดพร้อมกับดื่มเหล้าหนักอดัมได้ยินก็ถึงกับโมโหว่าทำไมลีน่าถึงทำแบบนี้เพราะมันจะทำให้เขาติดต่อกับมาเรียไม่ได้แต่เหมือนว่าลีน่าจะไม่สนใจและบอกว่าเธอจะไม่เอาบ้านและจะทิ้งเงินเอาไว้ให้กับเขาก็จะเดินออกประตูไปอดัมเดินตามออกมาพร้อมกับด่าใส่เธอแต่เธอก็หันกลับมาด่าใส่เขาและจังหวะนั้นมีรถพุ่งเข้ามาทำให้เธอโดนชนเข้าอย่างจังและตายคาที่จนอดัมก็ถึงกับช็อกกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้า หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาเก็บศพของลีน่าก่อนที่ตำรวจนายหนึ่งจะเดินมาสอบสวนอดัมเขาเรียกอดัมว่าริชาร์ดแต่อดัมไม่ยอมรับชื่อนี้ก่อนที่ตำรวจจะตรวจสอบข้อมูลและพบว่าบ้านได้ถูกเปลี่ยนชื่อให้กับริชาร์ดเบอร์เบตแล้วแต่อดัมยังยืนยันว่าเขาไม่ใช่ริชาร์ดพร้อมกับให้ตำรวจตรวจสอบลายนิ้วมือจากนั้นตำรวจได้บอกว่าคุณตายไปแล้วเพราะใช้ยาเกินขนาดอดัมบอกว่าเขายังอยู่และสบายดียกเว้นภรรยาของเขาตำรวจได้บอกผลชันสูตรว่าภรรยาของคุณตายเพราะได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรงเราได้กักตัวคนขับรถเอาไว้แล้วและจะเตรียมตั้งข้อหาเขานอกจากนี้เรายังพบสารเสพติดในเลือดของเขาอดัมบอกว่าไม่รู้ว่าจะบอกกับลูกๆยังไงตำรวจถามว่าเด็กๆอยู่ที่ไหนอดัมบอกว่าอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งก่อนที่ตำรวจจะตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งและพบว่า ร่างโคลนของอดัมกับลีน่าอยู่ระดับพรีเมียมสามตำรวจบอกว่าในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภรรยาของคุณก็จะกลับมาพรุ่งนี้คุณจะไปไหนหรือเปล่าเพราะอาจจะมีของมาส่งที่นี่เฮอร์เลบลิกาหรือร่างโคลนของลีน่ากำลังจะมาส่งให้คุณอดัมบอกให้มาส่งได้เลยก่อนที่ตำรวจจะถามถึงลูกๆของอดัมว่าจะเป็นยังไงถ้าเขาไม่เจอแม่แต่เหมือนอดัมจะไม่ใส่ใจอะไรทำเอาตำรวจอึ้งและบอกว่าจะกลับมาในอีก สองสาม วันเพื่อดูว่าอดัมจะทำอะไรก่อนที่เขาจะจากไป อดัมรีบปิดประตูและเข้ามาในบ้านและพยายามล็อกอินด้วยตัวตนเดิมแต่มันก็เข้าไม่ได้ตอนนั้นมีคนมากดกริ่งหน้าบ้านเมื่อเปิดประตูออกมาดูก็พบว่าคนที่มาคือมาเรียทำเอาอดัมถึงกับตะลึงทั้งสองคนเข้ามาในบ้านอดัมยังคงตะลึงกับสิ่งที่เห็นพร้อมบอกว่าไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองมาเรียบอกว่าโดนัลฝากสวัสดีมาเขาเป็นผู้ปลดปล่อยเธอให้เข้ามาสู่โลกแห่งความจริงเธอบอกว่ามีของจะให้อดัมด้วยชายหนุ่มดีใจจะเข้าไปจูบเธอแต่มาเรียบอกว่าร่างกายเธอยังเจ็บอยู่จากการทดลองอดัมสงสัยว่าทดลองอะไรมาเรียบอกว่าทดสอบสัมผัสทั้งห้าคือได้กลิ่นได้ยินมองเห็นรู้รสและสัมผัสรวมถึงจุดนั้นด้วยว่าใช้การได้หรือเปล่าอดัมได้ยินดังนั้นก็รู้ทันทีว่าโดนัลมีอะไรกับมาเรียแล้วมาเรียบอกว่าโดนัลเป็นคนปลดปล่อยเธอให้ชีวิตเธอทำไมเธอจะขอบคุณเขาไม่ได้ล่ะอดัมบอกว่าแค่พูดขอบคุณก็น่าจะพอแล้วจากนั้นมาเรียขอตัวไปอาบน้ำอดัมเดินมาแอบดูอยู่ห่างๆมาเรียเห็นจึงพยายามยั่วยวนอดัมแต่มันกลับสะท้อนภาพของลีน่าออกมาแทน อดัมออกมาจากตรงนั้นก่อนที่เขาจะไปค้นกระเป๋าของมาเรียและได้เจอกับชิปบางอย่างมาเรียเดินออกมาก่อนจะถามว่าคุณค้นกระเป๋าฉันเพื่อหาอะไรผมว่าผมเจอบางอย่างแล้วอดัมตอบกับมาเรียก็จะถามว่ามันคืออะไรมาเรียบอกว่ามันคือ Eternal One เป็นโปรแกรมที่ถูกทิ้งไปแล้วถูกทำลายขณะยังเป็นตัวทดสอบอยู่มันถูกสร้างให้ดาวน์โหลดความทรงจำจากสมองทันทีที่บุคคลนั้นตายลงก่อนที่เขาจะบอกว่าชิปตัวนี้จะบรรจุทุกสิ่งทุกอย่างทุกความรู้สึกทุกความทรงจำของผมใช่หรือเปล่ามาเรียบอกว่าใช่ก่อนที่เธอจะเดินมาดูท้องฟ้าที่กระจกและบอกว่าข้างนอกมีดวงดาวมากมายนับไม่ถ้วนเราก็แค่เป็นเซลล์เล็กๆแต่อยากให้คุณเข้าใจว่านั่นคือสิ่งพิเศษก่อนที่เธอจะเดินมาเก็บของอดัมถามว่าคุณจะไปไหนมาเรียบอกว่าตอนฉันอยู่ในโลกจินตนาการฉันพยายามที่จะเรียนรู้ปฏิกิริยาทางเคมีความรู้และการได้รักใครสักคนมันเป็นอะไรที่บ้ามากใช่หรือเปล่าพร้อมบอกอีกว่าฉันชอบคุณจริงๆอดัมแต่ฉันไม่ได้รักคุณฉันต้องการความรักก่อนที่มาเรียจะจูบลาอดัมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เดินออกจากบ้านไป เมื่อมาเรียไปแล้วอดัมเหมือนกับสิ้นหวังในทุกสิ่งทุกอย่างเขาเปิดเพลงและเต้นรำกับตุ๊กตาหุ่นยนต์พร้อมกับภาพของมาเรียที่เต้นรำกับโดนันเขารู้สึกว่าโดนหักหลังทั้งเจ็บแค้นจนอารมณ์ของเขาค่อยๆระเบิดออกมาสุดท้ายอดัมก็สติแตกเขาคว้ามีดมากระหน่ำแทงตุ๊กตาหุ่นยนต์จนมันพังคามือ ค่ำวันถัดมาอดัมได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูที่หน้าบ้านเขาจึงหยิบปืนในลิ้นชักแล้วมาเปิดประตูซึ่งสิ่งที่เขาเห็นทำเอาถึงกับตะลึงนั่นก็คือร่างโคลนของเขานั่นเองอดัมเลปลิกาซึ่งมันมีทุกอย่างเหมือนอดัมมากและรู้ถึงเรื่องราวของอดัมทำให้เขาสงสัยว่าทำไมร่างโคลนถึงรู้รู้ถึงการเล่นกีตาร์ทั้งๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อวานร่างโคลนตอบว่าใช่เขาถูกสร้างขึ้นมาเมื่อวานแต่มีความทรงจำของคุณยังอยู่คุณรู้ไหมมีเพลงหนึ่งที่มันเล่นอยู่ในหัวจากนั้นร่างโคลนก็เล่นกีตาร์พร้อมกับร้องเพลงออกมาเมื่อเล่นจบอดัมก็สงสัยขึ้นมาเพราะเขาไม่เคยเล่นดนตรีได้ดีมาก่อนร่างโคลนบอกว่าในความทรงจำของเขาเล่นเก่งมากอดัมบอกว่าคิดมาตลอดว่าลีน่าเป็นพวกวัตถุนิยมฉันเข้าใจเธอผิดร่างโคลนบอกว่าใช่ลีน่าสุดยอดมากแต่คุณไม่เคยสนใจและไม่เคยมองเห็นเลยอดัมถามว่าลีน่าบอกอะไรกับคุณผมมีซิกแพคหรือเปล่าร่างโคลนเลยถกเสื้อให้ดูทำเอาอดัมถึงกับหัวเสียและบอกว่าลีน่าไม่มีทางเก่งกว่าเขาร่างโคลนเลยถอดเสื้อออกทั้งหมดเหลือเพียงบ็อกเซอร์ทั้งสรีระร่างกายทุกอย่างมันคืออดัมแบบเป๊ะๆยกเว้นแต่เพียงในส่วนนั้นของร่างโคลนที่มันใหญ่กว่าของอดัมมากร่างโคลนถามถึงเหตุการณ์ที่ลีน่าตายอดัมเล่าให้ฟังด้วยอารมณ์ว่าลีน่าวางแผนให้สามีเจนนี่ปล่อยข่าวว่าเขาตายแล้วก่อนจะมาบอกถึงเรื่องราวทั้งหมดเพื่อต้องการให้ร่างโคลนเข้ามาแทนที่สุดท้ายเธอก็โดนรถชนตายเพราะกับด่าไปถึงโดนัลด์สไตร์ที่ทำลายโลกแห่งความฝันของเขาเขาต้องการที่จะทำลายทุกอย่างและคุณคิดว่ายังไงล่ะตอนนี้อดัมไม่ใช่อดัมเบิร์ดอีกแล้วเขาคือริชาร์ดเบอร์เบตนั่นคือชื่อที่ลีน่าเรียกเขาเขาไม่เหลืออะไรแล้วร่างโคลนเลยเดินมาถามว่าทำไมคุณถึงไม่ชอบชื่อริชาร์ดเบอร์เบตอดัมตอบไม่ได้แต่มันควรมีอดัมเบิร์ดคนเดียวก่อนที่อดัมจะเดินเข้ามาในห้องร่างโคลนก็บอกว่าให้ยอมรับมันให้ได้และบอกว่าคุณคือริชาร์ดเบอร์เบตก็จะเดินตามอดัมเข้ามาในห้องตอนนี้ร่างโคลนกำลังพยายามจะฆ่าอดัมตัวจริงเพื่อให้เหลืออดัมเพียงคนเดียวอดัมตัดสินใจยกปืนขึ้นมาขู่ทำให้ร่างโคลนต้องรีบหนีออกมาจากห้องอดัมบอกว่าเขากำลังจะตายและต้องการหัวใจดวงใหม่ร่างโคลนเลยแนะนำให้อดัมกินยานั้นซะและพยายามหาทางแก้ไขอดัมหยิบปืนขึ้นมาจ่อที่ร่างโคลนอีกครั้งเพราะรู้ว่าร่างโคลนต้องการจะฆ่าเขาให้ตายเพื่อจะได้มาแทนที่เขาอย่างสมบูรณ์แบบอดัมเอาปืนจ่อหัวร่างโคลนไว้แต่ยังไม่ทันลั่นไกร่างโคลนก็ตอบโต้เขากลับทั้งสองฝ่ายเขาแย่งปืนกันสุดท้ายปืนก็หลุดมือกระเด็นไปโดนขอบบันไดก่อนที่ไกปืนจะลั่นออกมาพร้อมกระสุนปืนพุ่งทะลุหัวของอดัมจนตายคาที่แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่ตายไปเป็นร่างจริงหรือร่างโคลนกันแน่อดัมเอาร่างของตัวเองไปฝังใกล้ๆบ้านก็จะเปลี่ยนชุดซึ่งมีทั้งชุดที่อดัมตัวจริงชอบใส่กับชุดที่อดัมร่างโคลนใส่มาตอนนั้นเองมีหญิงสาวมากดกริ่งหน้าบ้านเขาเปิดมาดูพร้อมกับชุดสูทซึ่งหญิงสาวที่มากดกริ่งคือร่างโคลนของลีน่าภรรยาของเขานั่นเองอดัมรู้สึกประหลาดใจมากจากนั้นทั้งคู่เดินเข้ามาในบ้านอดัมเดินมาบอกลีน่าว่าเขาอยากกลับบ้านเพราะคิดถึงลูกๆทำเอาลีน่าประหลาดใจอดัมบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกันอย่างเร่าร้อนจากนั้นทั้งคู่วางแผนกันว่าจะเป็นครอบครัวโคลนครอบครัวแรกโดยแผนการก็คือจะให้ลูกๆกินยาลิเธียมเอกด้วยซึ่งตรงนี้หนังจะเฉลยว่าแท้จริงแล้วอดัมที่ตายไปนั้นคืออดัมร่างจริงส่วนร่างที่อยู่ตรงนี้เป็นร่างโคลนของเขา และหนัง ก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมถึงตรงนี้นะครับ Lithium X สองพันสี่สิบแปด เอาจริงๆตัวหนังไม่ได้เล่นอะไรถึงพระอาทิตย์มากนักเพียงแค่บอกว่าพระอาทิตย์เป็นต้นเหตุทำให้มนุษย์ต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตและต้องสร้างร่างโคลนขึ้นมาทำงานแทนซึ่งอดัมก็เป็นคนหนึ่งที่มีร่างโคลนโดยเขาแค่ต้องการให้ครอบครัวกับบริษัทอยู่ต่อไปได้หลังจากที่เขาตายไปแล้วและเขาต้องการแค่มาเรียหญิงสาวที่เขารักในโลกของ วี อาร์ แต่เรื่องราวกลับกลายเป็นว่าเขาต้องกลายเป็นคนที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างทั้งครอบครัวทั้งหน้าที่การงานทั้งสาวที่เขารักรวมถึงชีวิตของตัวเองด้วยสุดท้ายกลายเป็นร่างคนที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเขาไปครอบครองโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง six Duck ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ